พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองจะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองโบราณอู่ทองในช่วงของสมัยทวารวดี หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี แมวค่ะพนักงานประจำห้องพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองยินดีต้อนรับค่ะในส่วนมุมนี้ก็จะเป็นการจำลองก่อนเป็นจำลองตอนพบครั้งแรกธรรมจักรครบชุดที่เจดีย์หมายเลขสิบเอ็ดเชิงเขาวัดเขาทำเทียมตอนพบครั้งแรกในลักษณะนี้ค่ะสามชิ้นในบริเวณเดียวกันสันนิษฐานว่าทั้งสามน่าจะเรียงต่อกันได้แบบนี้เลยอายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีถ้าพบธรรมจักรที่ไหนแสดงว่าศาสนาได้เผยแผ่เข้ามาถึงแล้วเดี๋ยวพี่มี่จะได้เห็นตัวจริงด้านหน้านี่คือเหตุผลที่ชุดด้านหน้าจะต้องมีเหล็กดามไว้ถือว่าชำรุดน้อยมากค่ะเปรียบเสมือนเป็นชิ้นเอกเลย
อุ้ยสมบูรณ์จังเลยอ่ะน้องแมว
พี่มีพร้อมทีมงานมาถึงพิพิธภัณฑ์อู่ทองโดยสมบูรณ์แบบแล้วเป็นความภูมิใจเลยพบครบชุดธรรมจักรแท่นรองและเสา
โอ้ยตั้งแต่ดูมาเนอะเหมือนที่นี่จะสมบูรณ์ที่สุดเลยไหมเนี่ย
วันนี้จะได้เห็นลายใกล้ๆจะเห็นถึงความศรัทธาของช่างที่แกะได้ขนาดนี้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแกะสลักหินได้ขนาดนี้
เออ
พระพิมพ์ตอนพบครั้งแรกในชุดนี้สิบองค์แต่จริงๆมีหนึ่งร้อยสามสิบเก้าองค์และภาชนะดินเผาสามชุดด้วยกันนี่คือบ่งบอกถึงความละเอียดแกะสลักแล้วก็เป็นแม่พิมพ์ตอนพบครั้งแรกพระพิมพ์อยู่ในภาชนะดินเผานี้ชุดนี้มีจารึกด้านหลังว่าเป็นบุญของกษัตริย์มรตาทำให้มุมมองที่สองเกิดขึ้นทำพระพิมพ์ขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาจัดทำโดยกษัตริย์หนึ่งร้อยสามสิบเก้าองค์แต่มีหนึ่งองค์เท่านั้นที่มีจารึก พระพุทธรูปในสมัยทวารวดีจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขออนุญาตใช้ศัพท์บ้านๆพุทธลักษณะในสมัยทวารวดีคิ้วหนาตาโปนจมูกโด่งปากแบะรุ่นแรกของการสร้างพระพุทธรูปค่ะจะไม่งดงามอ่อนช้อยเหมือนสมัยหลังๆมุมหนึ่งอาจจะอิงหน้าช่างในสมัยนั้นก่อนที่จะเป็นพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้เป็นสัญลักษณ์ธรรมจักรมาก่อนเกรงว่าจะเป็นการลบหลู่ดูถูกที่สร้างรูปบุคคลมาเคารพกราบไหว้จึงเป็นสัญลักษณ์ธรรมจักร
ทั้งหมดนี้คือตรงนี้ของจริงหมดเลยเหรอคะ
ของจริงจากทั้งหมดเป็นโบราณวัตถุที่ศึกษาค้นคว้าในบริเวณเมืองโบราณอู่ทองกระจายตัวในบริเวณ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ทั้งในเมืองและนอกเมืองตรงนี้ก็จะเป็นยอดเจดีย์ทั้งสามแท่นนี้จะเป็นยอดเจดีย์เราพบยอดเจดีย์ส่วนองค์ระฆังคว่ำพังทลายลงไปสันนิษฐานว่าเทคนิคยังไม่ชำนาญพอปัจจุบันเหลือเฉพาะฐานสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมเป็นหลัก ความน่ารักตรงนี้ถ้าเกิดมองเฉพาะสามน้องถ้าเกิดไม่มีหงอนจะเป็นงูใหญ่ธรรมดาแต่ถ้าเกิดมีหงอนจะเป็นนาคบ่งบอกว่ามีความเชื่อเรื่องงูหรือนาคมาหลากหลายพันปีและหลากหลายเชื้อชาติจนถึงปัจจุบันเราก็ยังผูกพันกันอยู่ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ค่ะตู้นี้เลยโบราณวัตถุที่พบในหลุมขุดค้นในสุพรรณบุรีอายุ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีพบที่ตำบลหนองราชวัฒน์อำเภอหนองหญ้าไซและก็อำเภอด่านช้างก็จะเป็นหนึ่งหัวข้อต่อยอดความรู้ว่าเราอาจจะไม่ได้มาจากไหนอยู่ในดินแดนประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนนี้เรากำลังในอยู่ในขั้นตอนการอนุรักษ์หม้อมีนมแต่เรามีนมให้ดูอยู่ตรงนี้ครับพี่ความอุดมสมบูรณ์นมก็คือเพศแม่แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้เป็นขวานและก็กำไลสำริดหลอมโลหะถลุงแร่ธรรมชาติได้ตั้งแต่ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีครับพี่ตอนที่พบครั้งแรกอะเราคิดว่าจะเป็นสร้างอาคารชั่วคราวเพื่อจะเป็นจัดเก็บโบราณวัตถุที่พบในเมืองโบราณอู่ทองแต่เกินความคาดหมายเจอโบราณวัตถุเยอะทางผู้ใหญ่จึงเหมาะแก่การสร้างพิพิธภัณฑ์ประจำแหล่งโบราณคดีจึงสร้างเป็นอาคารถาวรแล้วก็ในส่วนตรงนี้หากมีโอกาสไปชมสถานที่จริงแหล่งเรือจมพนมสุรินทร์สมุทรสาครเป็นเรือลำใหญ่เป็นเรือแบบผูกเราเลยจำลองให้เห็นลักษณะการผูกเรือการขนถ่ายสินค้าการแลกเปลี่ยนสินค้า แล้วก็เมืองโบราณอู่ทองอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าคือมีทั้งพุทธและพราหมณ์และด้านนี้ก็จะเป็นพราหมณ์ศิวลึงพร้อมฐานโยนีพบครั้งแรกที่โบราณสถานคอกช้างดินห่างจากเมืองโบราณอู่ทองไปแปดกิโลเมตรปัจจุบันเป็นที่ตั้งของวนอุทยานพุม่วงชิ้นนี้เอกมุขลึงค่ะพี่เอกมุขลึงกับศิวลึงต่างกันนิดนึงศิวลึงจะไม่มีพระพักตร์ของพระศิวะเอกมุขลึงจะมีพระพักตร์ของพระศิวะอยู่ด้านนี้การสักการะบูชาเหมือนกันค่ะน้ำหรือน้ำนมแล้วลงไปที่ตัวศิวลึงน้ำหรือน้ำนมจะไหลมาตามรางหรือร่องสมสูตรบุคคลที่รอรับภายนอกก็เหมือนได้รับน้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลศิวลึงชิ้นนี้ง่ายๆเลยแว็บแรกศิวลึงมีสามส่วนไม่เหมือนกันจะเรียกอย่างหนึ่งว่าตรีมูรติลึงรวมสามพระผู้เป็นเจ้าทางศาสนาพราหมณ์สี่เหลี่ยมหมายถึงพระพรหมแปดเหลี่ยมหมายถึงพระนารายณ์กลมมนพระศิวะ ถ้าเกิดพี่มี่มองเฉพาะสีดำจะเป็นปางสมาธิแต่ในที่นี้เราพบรูปธรรมจักรและรูปกวางหมอบอยู่ด้วยจึงทำให้เกิดเป็นปางปฐมเทศนาธรรมจักรอยู่ตรงกลางมองแบบหันข้างค่ะพี่ล้อหมุนข้างหน้าล้อหมุนดุมเกวียนดุมเกวียนล้อหมุนแบบนี้ กวางหมอบสองตัวตัวกวางหัวกวางตัวกวางหัวกวาง กวางหมอบเหลียวหลังหันหน้าชนกันสองตัวปางปฐมเทศนาต้องใช้จินตนาการร่วมนิดนึงอาจจะสึกกร่อนไปตามกาลเวลาที่มาของสีดำคือประชาชนพบก่อนเราประชาชนได้สักการะบูชาโดยการลงรักปิดทองยางรักจึงฝังในเนื้อหิน ลูกเต๋าด้านขวามือค่ะทำจากงาช้างและดินเผาใช้ในการเสี่ยงทายเสี่ยงทายโดยกษัตริย์เสี่ยงทายว่าปีนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์หรือไม่ให้เห็นภาพใกล้ตัวเรายิ่งขึ้นค่ะพี่มีเหมือนวันพืชมงคลที่ให้พระโคเสี่ยงทายว่าการเกษตรจะดีไหม แล้วก็ด้านกลางค่ะพุทธบิดาสุทโธสุทโธทนะมีจารึกด้านล่างใต้ฐานเกี่ยวกับพระเจ้าหันสวรมัน ตุ๊กตารูปคนจุงลิง ลักษณะเด่นคือตุ๊กตาชำรุด มีสามข้อสันนิษฐานเกิดขึ้นสำหรับกลุ่มนี้ ข้อที่หนึ่งที่หัวหักใช้ในการสะเดาะเคราะห์เมื่อบุคคลในครอบครัวของเราป่วย ปั้นตุ๊กตาขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วหักคอทิ้ง เพื่อหลอกภูตผีปีศาจคนที่ป่วยได้ตายไปแล้ว ให้คุ้นหูคุ้นตาในปัจจุบันเหมือนตุ๊กตาเสียกบาล ข้อสองลิง ซุกซนจึงเปรียบเสมือนจิตของคนเราที่วอกแวกไม่มีสมาธิ ในที่นี้ดูที่มือของคน มือขวาถือเชือก มือซ้ายถือผลไม้หรือดอกบัว เหมือนกำลังฝึกลิงให้ลิงหยุดนิ่งอยู่ที่ขา จึงเปรียบเสมือนการฝึกจิตฝึกสมาธิ ข้อสามเราค้าขายทางเรือเอาน้องลิงลงเรือไปด้วย ให้ลิงไปโตทดสอบว่าผลไม้ต่างถิ่นที่เราไปค้าขายอันไหนกินได้ ลิงกินได้คนก็กินได้สามข้อสันนิษฐานหลักๆนะคะ เดี๋ยวไปดูเศียรทองคำนิดนึงค่ะพี่ หมายเลขสองที่พบธรรมจักรครึ่งดำอะค่ะ มาถึงตู้นี้ทำให้หนูนึกถึงคำผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าหน่วยงานมาช้าไป เราพบแบบว่าพบ พระเศียรและพระบาท ถ้าเกิดพบเต็มองค์ดูดูจากขนาดแล้วน่าจะอลังการ <laughs> แต่ไม่อยู่แล้ว ไม่พบ
ตอนนี้เราเลิกสืบค้นไปนานแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะเหลืออยู่อีกไหม
อย่างเป็นทางการเราหยุดสำรวจ แต่จะเป็นเหมือนกรณีภาควิชาโบราณคดีมาศึกษาปีละครั้ง มาศึกษาชั้นดิน นักเรียนนักศึกษามารวมกันดูหน้าดินอย่างเงี้ยค่ะ เราค้าขายเราใช้ลมมรสุม ลมมรสุมมาแล้วก็ต้องรอลมมรสุมกลับ ระหว่างรอค่ะ การตั้งถิ่นฐาน การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การเผยแผ่ศาสนาจึงเกิดขึ้น ผังเมือง แล้วก็รับอิทธิพลอินเดียโดยตรง อินเดียเป็นแม่แบบ ทำคูน้ำคันดินล้อมรอบเมืองไว้ป้องกันข้าศึกศัตรู การคมนาคม การเกษตร นี้เบื้องต้นคือตาประทับรูปครุฑ ครุฑในสมัยทวารวดีมีความมีน้ำมีนวลค่ะ เจ้าเนื้อนิดหนึ่งจำมั่ม ครุฑก็จะมีความ
โอ้
จำมั่มนะคะความ
เหรอนี่คือครุฑเหรอเนี่ย
มีน้ำมีนวลค่ะ ครุฑหรือนาคจะมีซิกแพคในปัจจุบันจะมีซิกแพคนี่ทวารวดีคือมีน้ำมีนวล
งั้นพวกพี่ก็นี่สมัยทวารวดีนะพวกพี่เนี่ย
นะคะ แล้วก็ด้านนี้เปรียบเสมือนเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์นะคะ ชิ้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ปี รูปแบบศิลปะแบบอมารวดี ซึ่งจะเก่ากว่าทวารวดี แผ่นดินเผาพระภิกษุอุ้มบาทสามองค์ ความน่ายิ้มความมีความสุขไม่กังวลเรื่องการสู้รบมีความสุขด้านการแต่งกาย ปูนปั้นทำได้แล้วค่ะพี่ เปลือกหอยกระดูกสัตว์เส้นใยธรรมชาติเป็นส่วนผสมของปูนปั้นในสมัยนั้น ลูกปัดหินคาเนเลียนที่เห็นสีส้มเนี่ยค่ะตอนพบครั้งแรกจะเป็นสีเกือบน้ำตาล ต้องผ่านกรรมวิธีของชาวอินเดีย ผ่านการน้ำเชื่อมทำให้สีส้มสดขึ้นมา หินคาเนเลียนตรงนี้ค่ะบ่งบอกว่าเป็นการค้าขายกับต่างชาติ ก่อนที่จะเป็นเงินตราที่เราค้าขายเราใช้ลูกปัดแลกเปลี่ยนสินค้ากันมาก่อน แล้วก็ชิ้นนี้บ่งบอกว่าการแต่งกายของบุคคลในสมัยทวารวดีเนี่ยค่ะทรงผมต่างหูสร้อยคอกำไลข้อมือ น่าจะประมาณนี้เลย แล้วก็สมาชิกใหม่ของเราหลังสุดค่ะ พบที่ด้านข้างพิพิธภัณฑ์ พบเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ต่างหูในสมัยทวารวดีเทคนิคเดือยประกบสามารถแยกออกจากกันได้แบบด้านหน้าแต่การใช้งานคือต้องใส่ที่รูหูแล้วก่อนบ่งบอกว่าหนุ่มสาวทวารวดีใจกล้านิดหนึ่งรูหูใหญ่นิดหนึ่งเพราะต้องตั้งใส่นี้ได้ใส่ที่รูหูแล้วก็ลงล็อกด้านล่าง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเทคนิคเดือยประกบแล้วทั้งตู้นี้ทั้งห้องเลยพบในบริเวณเมืองโบราณอู่ทองรูปบุคคลฟ้อนรำพี่นั่งรถมาเมื่อยลองยืดเหยียดท่านี้ดูค่ะเอี้ยวตัวขั้นสุดแขกหลายท่านลงความเห็นว่าไม่กล้าทำเดี๋ยวกลับไม่ได้แขนซ้ายมาอยู่ที่ด้านหน้าขาขวา ท้ายนี้ก็ต้องขอฝากพี่มี่นะคะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทองเปิดให้บริการในส่วนของวันพุธถึงวันอาทิตย์ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาจะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองโบราณอู่ทองในช่วงของสมัยทวารวดี หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีการเข้าชมนะคะก็จะเป็นในส่วนของผังเมืองรายละเอียดผังเมืองตำแหน่งที่ตั้งของเมืองโบราณอู่ทองลักษณะคูน้ำคันดินมีพระพุทธรูปภาชนะดินเผาเครื่องประดับต่างๆยกตัวอย่างตรงนี้ปิดท้ายนี่เลยธรรมจักรตรงนี้เลยอาคารพิพิธภัณฑ์ก็จะแบ่งเป็นสองอาคารหลักๆแล้วก็โบราณวัตถุจุใจแน่นอนแล้วก็ในส่วนตรงนี้ ฝากพิพิธภัณฑ์ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ